สอบกันดีกว่านะครับ สอบจริงไปเลยเพราะว่ามีเวลาเยอะนะครับ ทีนี้แหละ ทีนี้ผมว่าเอา82,000นะ
給食部の特製おせちです。おかわりはたくさんありますよ。迅速に。
อันนี้ถือว่า โอเคอยู่โอเคอยู่82คะแนนเท่าเดิมอ่ะได้อยู่นะครับ มาที่เหลือเราไปแก้ทีมนี้มันดีขึ้นนะครับ ไปแก้ทีม2เมื่อกี้รอบที่แล้วเรามักง่าย เราซ้อมใช่ไหมเรามักง่าย
いい選択だ。皆さん、こちらに耳を傾けてください。軍団発射。皆さん、勝利は目前に迫っています。軍団発射。あとはお任せします。先生のタイミングよかったら、お仕置きの時間ですよ。準備は万全です。
さすがです。皆さんのことを信じておりました。
โอเค อ้าวแก้ทีมนี้ต่อนะครับ ปัญหาคือทีมนี้ก็ต้อง 80,000 บวกบวกนิดๆเศษอ่ะ เอาเศษมาให้ได้อะไม่เอาควรไม่ควร 80,000 เพียวๆนะครับ ก็เอาเป็นฮินะซูซูกิอิโอรินะครับโมโมอินะครับโคทามะฮารุกะปีใหม่นะครับ ใครไม่มีก็ต้องใช้ตัวอื่นแทนแหละครับ ประเด็นคือแบบทีมเมื่อกี้ถ้าคนไม่มีอ่ะเราใส่เป็นลุงเชริโน่เอ้ยไม่ใช่ลุงโฮชิโนะซัมแทนได้นะครับ ประเด็นเราสามารถเปลี่ยนได้นะครับ ถ้าเรามีแดงอย่างเช่นฮินะอย่างเงี้ยเราก็เล่นได้เหมือนกันนะครับ เอามาเร่ง ด้วยความที่อิโอริเนี่ยจริงๆมันไม่ได้จำเป็นอะไรขนาดนั้นอ่ะแต่ผมมองว่า มันดีกว่า แฝดเขียวอย่างแน่นอนนะครับ แค่นั้นเองนี่ผมเล็งไว้แค่นี้ผมว่ามันดีกว่าแฝดเขียวแน่ๆนะเพราะว่าแฝดเขียวมันยิง5ตัว นะครับอิโอริยิงตัว1ไปโดนตัว2ตัว3ข้างหลังได้นะครับนี่มันคุ้มกว่าอยู่แล้วส่วนธุรกิจก็คือปืน2ก็เหลือๆแล้ว ถ้าปืน3ก็จะดีมากแค่นั้นเองนะครับ โก อยู่พื้นฐาน
勝利へのシナリオが。私の怒りの
ไม่ได้ครับ ลูปมันยิ่งเล่นยิ่งเละนะครับ อารูก็ได้คืออารูอ่ะผมลองแล้วเว้ย มันไม่ได้คอร์สคืนเพราะมันไม่ติดค่าไอตัวผีน้อยของมันอ่ะ มันเลยไม่ได้คอร์สคืนครับลองไปแล้วเพราะว่าแต่ว่าผมไม่ลองกับทีมนี้นะ ผมไม่ลองกับทีมนี้นะผมไม่ลองกับทีมอื่นนะแต่คือมันไม่ได้ค่าคอร์สคืนเพราะว่า มันไม่ติดไอ้ค่าผีน้อยของมันอะ
私の怒りの爆発してください。逃げても無駄だ。
エンカウント。リンクします。私を覚悟して。
วันตัว ดูดิ ดูมันสภาพ ดูสภาพ สภาพ เหลือ1ตัว
勝利よ。次は何をしたらいい？
นั่นแหละ อ้าว ผ่านเหรอ ผ่านเฉย นะครับ แต่เสียดายอ่ะ คะแนนแย่อ่ะ ข้องใจว่ะ